คำว่า อิสรภาพ freedom liberty เป็นคำที่มีพลังอย่างยิ่งในความคิดของมนุษย์ทุกยุคทุกสมัย เพราะมนุษย์ทุกคนต่างใฝ่หาความเป็นอิสระ ไม่ว่าจะจากการกดขี่ทางสังคม จากพันธนาการทางเศรษฐกิจ หรือจากความทุกข์ภายในจิตใจ แต่อิสรภาพนั้นไม่ได้มีเพียงมิติเดียว หากมีหลายชั้นหลายระดับ ตั้งแต่ระดับกาย วาจา จิตใจ ไปจนถึงมิติทางจิตวิญญาณ การเข้าใจอิสรภาพในมิติต่างๆ จึงเป็นกุญแจสำคัญในการเข้าใจความเป็นมนุษย์อย่างแท้จริง สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพ ผมปอยุทธช่อง The Kaow Channel ขอนำท่านเข้าสู่รายการ มุมคิด ด้านปรัชญา ศาสนาและสังคม วันนี้ขอเสนอ เรื่องอิสรภาพ 5 ระดับของมนุษย์ ในประวัติศาสตร์ของโลก มนุษย์ได้ต่อสู้เพื่อเสรีภาพทางการเมืองและสังคมมาทุกยุค แต่ในทางพระพุทธศาสนา เสรีภาพแท้จริงคือ อิสรภาพทางจิต คือภาวะที่จิตหลุดพ้นจากพันธนาการของกิเลส ความโลภโกรธ หลง ในขณะที่ในมิติทางปรัชญา สังคมและจิตวิทยา ก็มีการตีความคำนี้แตกต่างกันออกไป แต่ก่อนที่เราจะรู้จักกับอิสรภาพ 5 ระดับนั้น เรามาทำความเข้าใจอิสรภาพที่โลกเขากำหนดกันก่อน ซึ่งเราจึงอาจแบ่งการพิจารณาเรื่องอิสรภาพออกเป็น 3 มิติใหญ่ คือ อิสรภาพทางกายและสังคม อิสรภาพทางความคิดและจิตใจ อิสรภาพทางจิตวิญญาณ เรามาทำความรู้จักกับ 1. อิสรภาพทางกายและสังคม นี่คืออิสรภาพที่ผู้คนรู้จักและต่อสู้เพื่อมันมากที่สุด คือเสรีภาพจากการถูกควบคุม กดขี่ หรือบังคับโดยผู้อื่น หรือโดยโครงสร้างทางสังคมที่ไม่เป็นธรรม 1.1 มิติทางการเมืองและสิทธิมนุษยชน มนุษย์ทุกคนเกิดมาพร้อมกับศักดิ์ศรีและสิทธิขั้นพื้นฐานที่เท่าเทียมกัน ดังปรากฏในคำประกาศสากลว่าด้วยสิทธิมนุษยชน Universal Declaration of Human Rights 1948 ว่ามนุษย์ทุกคนเกิดมาอย่างเสรี และเสมอกันในศักดิ์ศรีและสิทธิ อิสรภาพในมิตินี้จึงหมายถึง เสรีภาพในการแสดงความคิดเห็น ในการนับถือศาสนา ในการเลือกวิถีชีวิต และการไม่ถูกลิดรอนสิทธิอย่างไม่เป็นธรรม ในโลกสมัยใหม่ อิสรภาพทางการเมืองถูกมองว่าเป็นรากฐานของประชาธิปไตย เพราะประชาธิปไตยจะดำรงอยู่ไม่ได้ หากประชาชนไม่มีเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็น ในการเลือกผู้นำ หรือในการตรวจสอบอำนาจรัฐ อย่างไรก็ตาม อิสรภาพทางสังคมนี้ก็ต้องดำเนินควบคู่กับความรับผิดชอบ ไม่ใช่เสรีภาพที่ละเมิดผู้อื่น ดังคำกล่าวที่ว่า เสรีภาพของท่านจะสิ้นสุดเมื่อเริ่มล่วงละเมิดเสรีภาพของผู้อื่น 1.2 มิติทางเศรษฐกิจและสังคม อิสรภาพอีกด้านหนึ่งคือ อิสรภาพจากความขัดสน freedom from want ซึ่งหมายถึงการมีโอกาสเข้าถึงปัจจัยพื้นฐานของชีวิต เช่นอาหาร ที่อยู่อาศัย การศึกษา และการรักษาพยาบาล คนที่ยากจนหรือถูกจำกัดด้วยโครงสร้างทางเศรษฐกิจ มักไม่มีโอกาสใช้เสรีภาพทางการคิดหรือทางการเมืองได้อย่างแท้จริง เพราะต้องใช้พลังทั้งหมดไปกับการเอาตัวรอดในชีวิตประจำวัน ดังนั้นในสังคมพุทธที่ดี อิสรภาพทางกายและสังคมจึงหมายถึง การมีสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการดำรงชีวิตอย่างมีศักดิ์ศรี ปราศจากการเบียดเบียน และเปิดโอกาสให้แต่ละคน พัฒนาศักยภาพของตนเองได้เต็มที่ 2. อิสรภาพทางความคิดและจิตใจ เมื่อมนุษย์มีอิสรภาพทางกายแล้ว สิ่งที่ต้องเผชิญต่อมาคือ พันธนาการทางความคิด เรามักถูกควบคุมโดยสิ่งที่มองไม่เห็น เช่น ทัศนคติของสังคม ค่านิยมที่ปลูกฝังมาแต่เด็ก ความกลัว หรือความยึดติดในตัวตน อิสรภาพทางจิตใจจึงหมายถึง ความสามารถในการคิด เลือก และตัดสินใจด้วยปัญญา ไม่ใช่ด้วยความกลัวหรือแรงผลักดันของอารมณ์ 2.1 อิสรภาพจากความกลัวและอคติ ความกลัวเป็นศัตรูตัวร้ายของเสรีภาพ เพราะมันทำให้มนุษย์ยอมจำนนต่อสิ่งที่ไม่เป็นธรรม ในทางจิตวิทยา ความกลัวมักมาจากความไม่มั่นคงในตนเอง เมื่อเรารู้จักตัวเอง เข้าใจความรู้สึกของตน และยอมรับความไม่สมบูรณ์ของชีวิตได้ ความกลัวก็จะค่อยๆ ลดลง อิสรภาพแท้จริงจึงเกิดจาก มีสติรู้เท่าทันอารมณ์ ไม่ใช่การหนีมัน 2.2 อิสรภาพจากการยึดมั่นในอัตตา พระพุทธศาสนาชี้ชัดว่า อัตตา หรือตัวตนที่ยึดถือว่าเรา ของเรา คือต้นเหตุของทุกข์ มนุษย์จำนวนมากเชื่อว่า ตนมีเสรีภาพในการเลือก แต่ในความจริงกลับถูกครอบงำด้วยความอยาก ตัณหา และความหลง ดังนั้นการมีอิสรภาพทางจิตใจ คือการเห็นตามจริงว่า สิ่งทั้งหลายเป็นเพียงปรากฏการณ์ของเหตุปัจจัย ไม่ใช่ตัวเรา เมื่อเข้าใจเช่นนี้ จิตใจจึงเริ่มเป็นอิสระจากอัตตา และสามารถดำเนินชีวิตได้ด้วยความเบาใจมากขึ้น 2.3 อิสรภาพในการคิดอย่างมีเหตุผล นักปรัชญาตะวันตกเช่น อิมมานูเอล คานต์มองว่าอิสรภาพแท้จริงคือการใช้เหตุผล ตัดสินการกระทำของตน คนที่กระทำตามอารมณ์ หรือแรงจูงใจจากภายนอก ยังไม่เป็นอิสระ แต่คนที่เลือกทำสิ่งใด เพราะเห็นว่าถูกต้องตามเหตุผลและคุณธรรม นั่นคืออิสรภาพ ตรงนี้สอดคล้องกับหลักพุทธที่ว่า เสรีภาพต้องเกิดจากปัญญา มิใช่จากความอยาก ดังนั้น อิสรภาพทางความคิดและจิตใจคือ การพัฒนาความสามารถในการรู้เท่าทันตน คิดอย่างมีสติ และตัดสินใจบนฐานของเมตตาและปัญญา 3. อิสรภาพทางจิตวิญญาณ อิสรภาพในระดับสูงสุดตามคติพุทธ คือวิมุตติ หมายถึงการหลุดพ้นจากพันธนาการทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นกิเลส ตัณหา หรือวัฏสงสาร นี่คืออิสรภาพที่ไม่ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขภายนอก เพราะแม้ถูกจำกัดทางกาย แต่จิตก็ยังเป็นอิสระได้ 3.1 อิสรภาพจากกิเลสและตัณหา ในทางธรรมะ มนุษย์ถูกผูกไว้ด้วยกิเลส3อย่างคือ โลภ โกรธ หลง ซึ่งเป็นเหมือนโซ่ตรวนของใจ การปฏิบัติธรรมจึงมีจุดหมายเพื่อ ปลดโซ่ตรวนเหล่านี้ ผ่านการเจริญศีล สมาธิ และปัญญา เมื่อศีลเป็นฐาน สมาธิทำให้จิตสงบ และปัญญาทำให้เห็นตามความจริง จิตจึงหลุดพ้น ในพระไตรปิฎกใช้คำว่า วิมุตติ หรืออิสรภาพแห่งจิต ซึ่งเป็นภาวะที่แม้ร่างกายยังอยู่ในโลก แต่จิตไม่ถูกร้อยรัดด้วยโลกีอีกต่อไป 3.2 อิสรภาพในความหมายของการวาง เนกขัมมะ หรือการออกจากกามเป็นตัวอย่างของอิสรภาพในระดับลึก เพราะแท้จริงแล้วอิสรภาพมิได้หมายถึงการได้ทุกสิ่งที่ต้องการ แต่หมายถึงไม่ถูกบังคับด้วยความอยาก คนที่ต้องได้ตามใจจึงไม่เป็นอิสระ แต่คนที่ยอมรับสิ่งที่มีอยู่ได้โดยไม่ทุกข์ คือผู้ที่เป็นอิสระแล้ว ดังที่ท่านพุทธทาสภิกขะได้กล่าวไว้ว่า อิสรภาพที่แท้คือ อิสรภาพจากความอยากของตนเอง 3.3 อิสรภาพทางศาสนาและจิตสากล ในหลายศาสนา อิสรภาพทางจิตวิญญาณหมายถึง การกลับสู่สภาพดั้งเดิมที่บริสุทธิ์ของจิต คริสต์เรียกว่า salvation หรือการรอดพ้นจากบาป ฮินดูเรียกว่า โมฆะ ส่วนพุทธเรียกว่า นิพพาน ทั้งหมดต่างชี้ไปสู่สิ่งเดียวกันคือ การสิ้นการยึดถือ ในจุดนี้ อิสรภาพไม่ใช่การต่อสู้ แต่เป็นการยอมรับอย่างรู้เท่าทัน เมื่อยอมรับความไม่เที่ยง ความเปลี่ยนแปลง และวางใจได้ในท่ามกลางโลก จิตก็สงบ สว่าง และอิสระอย่างแท้จริง ทีนี้เรามากล่าวถึงอิสรภาพ 5 ระดับที่เกริ่นไว้ข้างต้นกล่าวคือ ผมกำลังจะยกเรื่องอนุปุพพิกถา อันเป็นพระธรรมเทศนาที่พระองค์ทรงแสดงไว้เป็นลำดับ ซึ่งพระธรรมเทศนาเรื่องนี้เป็นเรื่องของความเป็นอิสรภาพตามลำดับที่มนุษย์ควรเรียนรู้ เราลองมาทบทวนกันว่ามีอะไรบ้าง ทาน เท่ากับ อิสระจากความตระหนี่ ศีล เท่ากับ อิสระจากความผิด สวรรค์เท่ากับอิสระจากความกลัว โทษกามรู้เท่าทันการเสพ เนกขัมมะอิสระจากความอยาก อริยสัจ 4 อิสระจากความทุกข์โดยสิ้นเชิง
ทีนี้เราก็มาดูอิสรภาพของจิตมนุษย์ใน3มิติแห่งธรรม 3 อันดับแรกก่อนคือ ทาน ศีล สวรรค์ ธรรมะในพระพุทธศาสนาไม่ใช่เพียงคำสอนเชิงศีลธรรม แต่เป็นกระบวนการปลดปล่อยจิตจากพันธนาการทั้งปวง พระพุทธเจ้าทรงใช้วิธีแสดงธรรมโดยลำดับ อนุปุพพิกถา เริ่มจากทาน ศีล สวรรค์ โทษของกาม เนกขัมมะ อริยสัจ 4 แต่ละขั้นคือการเปิดประตูสู่อิสรภาพที่ละเอียดขึ้นเรื่อยๆ ในที่นี้เราจะพิจารณา3ขั้นแรก ซึ่งสัมพันธ์กับอิสรภาพของจิตมนุษย์อย่างชัดเจน 1. ทาน เท่ากับอิสระจากความตระหนี่ ธรรมชาติของความตระหนี่ ความตระหนี่คือการยึดถือทรัพย์ คน หรือสิ่งของ ด้วยความกลัวว่าจะสูญเสีย จิตที่ตระหนี่เหมือนถูกโซ่ตรวนพันธนาการอยู่กับสิ่งที่ถือ จนไม่มีที่ว่างให้ความสุขอื่นเกิดขึ้น ผู้มีทรัพย์มากแต่กลัวเสีย ย่อมอยู่ในเรือนจำของทรัพย์นั่นเอง ทานคือการปลดล็อกใจ เมื่อจิตให้ย่อมปล่อย และเมื่อจิตปล่อย ย่อมเบา การให้ไม่ใช่เพียงการส่งของออกจากมือ แต่คือการส่งพันธนาการออกจากใจ พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่า ทานังทนังวิโนทนัง ทานเป็นเครื่องขจัดความตระหนี่ เมื่อฝึกทานอย่างสม่ำเสมอ ใจจะเริ่มรู้รสของอิสรภาพจากการยึดถือ ไม่ใช่เพราะของลดลง แต่เพราะภาระลดลง อิสรภาพของจิตในมิติทาน อิสระจากความกลัวความขาดแคลน เมื่อให้โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน ใจเริ่มเชื่อมั่นในกฎแห่งเหตุผลและความพอเพียง อิสระจากอัตตา การให้แท้คือการให้โดยไม่ต้องมีผู้ให้หรือผู้รับ จิตจึงเป็นกลางและโปร่งใส อิสระแห่งความเบาใจ เมื่อยิ่งให้ใจยิ่งเบา นี่คือจิตที่เริ่มหลุดจากพันธนาการเบื้องต้น สรุปได้ว่า ทานคือจุดเริ่มต้นของการรู้จักปล่อยวาง เพราะผู้ที่ให้ได้คือผู้ที่ไม่กลัวขาด ไม่กลัวสูญ และไม่กลัวตาย นี่คืออิสรภาพชั้นแรกของจิตมนุษย์ อิสรภาพจากความตระหนี่ 2. ศีล เท่ากับ อิสระจากความผิด ความผิดคือเครื่องจองจำจิต จิตที่ทำผิด โกหก ลักขโมย ประพฤติผิด ย่อมไม่อาจสงบได้ เพราะความผิดกลายเป็นเสียงสะท้อนในใจ ไม่ว่าอยู่ที่ใด จิตก็ไม่เป็นอิสระ ดังที่พระพุทธองค์ตรัสว่า จิตที่ถูกความชั่วครอบงำ ย่อมหวาดระแวงในที่ลับ ศีลคือกรอบที่ทำให้จิตปลอดภัย ศีลไม่ใช่กรงขัง แต่คือรั้วแห่งเสรีภาพ เพราะเมื่อมีศีล เรารู้ขอบเขตแห่งความถูกต้อง จิตจึงไม่ต้องระแวง ไม่ต้องหลบซ่อน คนมีศีลไม่ต้องกลัวใคร เพราะไม่มีสิ่งใดต้องปิดบัง อิสรภาพของจิตในมิติศีล อิสระจากความกลัวการถูกลงโทษ ผู้มีศีลย่อมไม่หวั่นต่อกฎหมายหรือการติเตียน เพราะภายในบริสุทธิ์ อิสระจากความฟุ้งซ่านและความรู้สึกผิด เมื่อกายวาจาใจสงบ สมาธิย่อมเกิด และจิตได้พักอย่างแท้จริง อิสระจากแรงผลักดันของกิเลส ศีลทำหน้าที่ควบคุมไม่ให้โลภโกรธหลง ลากเราไปในทางผิด นี่จึงเป็นอิสระเชิงวินัย คืออิสระเพราะมีขอบเขตที่รู้เท่าทัน ศีลในมิติแห่งจิตวิญญาณ ในทางลึก ศีลคือภาวะที่จิตสะอาด เป็นกลาง ไม่เบียดเบียน เมื่อศีลบริบูรณ์ ใจจะโปร่งใส จนกลายเป็นกระจกสะท้อนความจริง นี่คือจุดเริ่มต้นของสมาธิ และสมาธิคืออิสรภาพอีกระดับหนึ่ง ผู้มีศีลจึงไม่เพียงอยู่ดีในสังคม แต่ยังอยู่ดีในใจตนเอง สรุปได้ว่า ศีลปลดปล่อยเราจากความผิดทั้งที่โลกเห็นและที่ใจรู้ เมื่อไม่ทำชั่ว ไม่คิดร้าย ไม่พูดเท็จ ใจย่อมสงบ โปร่งและมั่นคง อิสรภาพในขั้นนี้คือ อิสรภาพจากความผิดและความระแวงในใจ เป็นอิสรภาพที่มั่นคงและอบอุ่นที่สุด 3. สวรรค์เท่ากับอิสระจากความกลัว ความกลัวคือเงามืดของชีวิต ความกลัวเป็นแรงผลักที่บังคับให้มนุษย์ต้องหนี ต้องยึด และต้องแข่งขัน เรากลัวจนลืมว่าความสงบอยู่ในใจเราเอง ในทางพุทธ ความกลัวเกิดจากอวิชชา คือไม่รู้ความจริงของชีวิตว่า ทุกสิ่งเกิด ดับ และเปลี่ยนไปเป็นธรรมดา ผู้ที่ยังยึดในความเที่ยง ย่อมกลัวการสูญ กลัวการตาย กลัวการจากลา สวรรค์คือสภาวะที่จิตปลอดความกลัว คำว่า สวรรค์ ในพระพุทธศาสนาไม่ได้หมายถึงสถานที่หลังความตายเท่านั้น แต่หมายถึงภาวะจิตที่สุขสงบ เมื่อจิตหลุดจากความตระหนี่และความผิด จิตก็เปล่งแสงแห่งความเบิกบาน ความสุข และความปลอดภัย นั่นเองคือสวรรค์ในปัจจุบัน ผู้มีใจเบา ไม่ยึดติด ไม่หวาดกลัว ย่อมอยู่ในสวรรค์แม้อยู่ท่ามกลางโลก อิสรภาพของจิตในมิติสวรรค์ อิสระจากความกลัวความตาย เมื่อเข้าใจว่าชีวิตเป็นเพียงการเปลี่ยนภาวะ ไม่ใช่การสิ้นสุด จิตย่อมไม่หวั่นไหว อิสระจากความกลัวสูญเสีย ผู้ที่เข้าใจความไม่เที่ยงจะไม่ทุกข์เมื่อสิ่งใดเปลี่ยนแปลง อิสระจากความกลัวผิดพลาด เพราะจิตไม่ถูกตัดสินโดยอัตตา แต่เห็นทุกเหตุการณ์เป็นครู
ในทางจิตวิญญาณ สวรรค์จึงเป็นชื่อของจิตที่บริสุทธิ์ เบิกบาน และมั่นคงในธรรม ไม่ต้องรอหลังตาย แต่เป็นภาวะที่เข้าถึงได้ในปัจจุบัน สรุปได้ว่า สวรรค์แท้คือภาวะของจิตที่ไม่กลัวโลก ไม่กลัวคน ไม่กลัวความเปลี่ยนแปลง เพราะรู้ว่าทุกอย่างเป็นไปตามเหตุปัจจัย จิตที่เข้าใจเช่นนี้ คือจิตที่มีอิสรภาพขั้นสูงใน3ระดับนี้
ต่อจากนี้เรามาดูอิสรภาพของจิตใน3ประเด็นสุดท้ายของอนุปุพพิกถา คือ อาทินวะของกาม หรือโทษของกามนั่นเอง รู้เท่าทันการเสพและโทษของมัน เนกขัมมะ อิสระจากความอยาก และเหตุผลที่ต้องเว้นว่างชีวิตแบบเดิมๆ อริยสัจ 4 อิสระจากความทุกข์โดยสิ้นเชิง 1. อาทีนวะของกาม เท่ากับอิสรภาพจากการถูกความต้องการเสพนำ โดยหลักแห่งความหมายก็คือ กาม คือสิ่งที่น่าปรารถนาทางอายตนะ รูป เสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะ และความคิดปรุงแต่งอันชวนอภิรมย์ ความสุขแบบกามทำงานด้วยสูตรสั้นๆ กระตุ้น อยาก เสพ ดับสั้นๆ ว่างเปล่า อยากยิ่งขึ้น วงจรนี้ทำให้จิตถูกนำมากกว่าเป็นผู้เลือก ตราบใดที่เรายังไม่เห็นอาทินวะ คือโทษ ข้อเสีย อันตรายของมันอย่างแจ่มชัด จิตจะยอมแลกอิสรภาพ เพื่อเสี้ยวแห่งสุขซ้ำแล้วซ้ำเล่า ทำไมกามจึงมีโทษ ความสุขสั้นและถดถอย ระบบประสาทเรียนรู้เร็ว ความคุ้นชินทำให้ต้องเพิ่มขนาด เพิ่มความเข้ม เพิ่มความถี่ เพื่อให้ได้ระดับสุขเท่าเดิม เกิดเสพติดเชิงระดับ จิตยิ่งห่างความพอ ต้นทุนซ่อนรูปของความสุข สุขหนึ่งหน่วย มักพ่วงทุกข์อีกหลายหน่วย เช่น ค่าใช้จ่าย เวลา โกหก ปกปิด ความรู้สึกผิด ความสัมพันธ์ร้าว ใช้พลังใจสูงในการรักษาภาพลักษณ์และความลับ ลดอำนาจการเลือก เมื่อคุ้นวงจร อยากแล้วต้องได้ สมองติดลัดวงจรจากคิด เห็นควรจึงทำ กลายเป็น อยากจึงทำ เสรีภาพหดเหลือเพียง วิธีหาของหวานทางอารมณ์ ปิดประตูสุขชั้นลึก ความสุขจากกามมีสัญญาณรบกวนสูง จิตว้าวุ่น ผิวเผิน จึงเข้าถึงสุขสาระอย่างปิติสุขจากสมาธิได้ยาก และยิ่งห่างไกลความเย็นของปัญญา อิสรภาพที่เกิดเมื่อเห็นโทษของกาม จากผู้ถูกสิ่งเร้าจูง เป็นผู้เห็นสิ่งเร้าเป็นอารมณ์ เราเริ่มมีช่องว่างเล็กๆ ระหว่าง อยากกับยอมทำตามอยาก
จากความสุขแบบบังคับตนเอง เป็นความสุขแบบเลือกได้ เลือกเสพก็ได้ เลือกไม่เสพก็ได้ โดยไม่มีความคันในใจ จากล่าเป้าหมายเป็นเห็นธรรมชาติของความพอ ความสุขไม่ผูกกับการเติมเข้า แต่เกิดจากการปล่อยออก ท่านผู้ฟังมีความกล้าที่จะทำแบบฝึกดูโทษของกามสัก 7 วันไหมครับ วันที่1ถึง2สังเกตภาวะก่อน ระหว่างหลังเสพ เขียน3แถวสั้นๆ ก่อนเสพเท่ากับรู้สึกอะไร ระหว่างเสพเท่ากับอะไรเด่น หลังเสพ5-30 นาที เท่ากับ เบา หนัก ว่าง อยากต่อไหม วันที่3-4ทำช่องว่างทองคำ90 วินาที เมื่ออยากให้หายใจลึก10 ครั้ง แล้วถาม 3 ข้อ คุ้มไหม พรุ่งนี้ฉันยังภูมิใจในตัวเองไหม ถ้าไม่เสพ ฉันกำลังฝึกอิสรภาพแบบไหน วันที่ 5-7 เลือกสิ่งหนึ่ง เว้นแบบทดลอง 72 ชั่วโมง แล้วสังเกตว่าความอยากขึ้นลงเป็นคลื่น ไม่ใช่เส้นตรง จดบันทึกเพื่อเห็นว่า อยากก็เกิด ดับ ไม่ใช่ตัวเรา ประโยคสั้นๆเตือนใจ สุขแบบกาม อร่อยที่ต้น ล้าในกลาง ว่างเปล่าตอนจบ ผู้เห็นตอนจบตั้งแต่ต้น ย่อมไม่ถูกหลอกให้เดินอ้อม 2. เนกขัมมะ เท่ากับ อิสรภาพจากความอยาก และเหตุผลที่ต้องเว้นว่างชีวิตแบบเดิมๆ แก่นความหมาย เนกขัมมะ ไม่ใช่แค่การสละโลกแบบหนีปัญหา แต่คือท่าทีภายในที่ถอดตัวออกจากแรงดึงของความอยาก เมื่อเห็นอาทีนวะแล้ว จิตยอมรับด้วยปัญญาว่า ความอยากคือเชื้อเพลิงของทุกข์ การเว้นว่างจึงเป็นสภาวะทดลองอิสระที่เปิดพื้นที่ให้ความสุขแบบไม่พึ่งพาสิ่งเร้าได้งอกงาม ทำไมต้องเว้นว่างจากชีวิตแบบเดิมๆ เพราะรูปแบบเดิมคือเครื่องผลิตอยาก วงจร เวลา สถานที่ ผู้คน สื่อ ที่คุ้นเคย ทำหน้าที่เป็นปุ่มลัด เรียกความอยากขึ้นมาโดยอัตโนมัติ การเว้นว่างคือการหยุดเครื่องจักรผลิตอยากเพื่อให้สมองรีเซ็ต เพราะเสียงของตนเองเบามากในห้องที่ดัง ตารางแน่น ข่าวสารทะลัก การเปรียบเทียบทางโซเชียลทำให้เราแยกไม่ออกว่า นี่คือความอยากของเรา หรือความอยากที่ถูกป้อน ความว่างทำให้ได้ยินเสียงลึกของจิต ความไปอยู่นั้นในเขื่อนบางๆ ความสุขชั้นใหม่เกิดในพื้นที่ว่าง ปิติจากสมาธิ อิสระจากการพอ ความสว่างจากปัญญา เกิดเมื่อจิตหยุดไล่ตาม และยอมตั้งมั่น ความว่างคือเรือนเพาะเมล็ดพันธุ์นี้ การไม่เว้นคือการยืนอยู่ในสนามแรงโน้มถ่วงเดิม เราอาจตั้งใจเปลี่ยนนิสัย แต่ถ้ายังอยู่ในแรงโน้มถ่วงเดิม ผลลัพธ์มักเดิม การเว้นว่างคือการย้ายวงโคจร เนกขัมมะในชีวิตฆราวาส4ระดับ ระดับจุล เว้นสิ่งเสพชัดๆ รายสัปดาห์ หวานจัด เกม เลื่อนฟีด 1-2 วัน สังเกตใจโปร่ง ระดับมัชฌิมะ วันอุโบสถส่วนตัวเดือนละ 1-2 ครั้ง กินมื้อเช้ากลางวัน เน้นเงียบ อ่านและภาวนาไม่สื่อสารฟุ้ง ระดับมหา retreat 3 วันต่อไตรมาส ปิดแพลตฟอร์มเข้าสมาธิและเดินจงกรมฟังธรรม ระดับโครงสร้าง ออกแบบชีวิตใหม่ เช้า 45 นาทีภาวนา เย็น 30 นาที ชั่วโมงว่างสำหรับพิจารณาใจ แทนการไถหน้าจอ อิสรภาพที่เกิดจากเนกขัมมะ อิสระจากแรงบังคับภายใน เราค่อยๆรับรู้ว่า อยากไม่เท่ากับต้อง จิตเริ่มมีสิทธิ์เลือกไม่ทำโดยไม่ทรมาน อิสระจากอัตตาแบบนักเสพ ตัวตนที่เคยจำกัดอยู่ที่บทบาทผู้ครอบครองหรือผู้สะสม ค่อยๆบางลง เห็นบทบาท ผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบา อิสระจากการต้องอธิบายตัวเอง ชีวิตเรียบง่ายทำให้ไม่ต้องแบกเรื่องราวเพื่อพิสูจน์คุณค่า คุณค่ากลายเป็นความอบอุ่นที่รู้ด้วยตน แบบฝึกเว้นว่าง 14 วัน วันที่ 1-3 list สิ่งเสพพลังสูง 3 อย่าง บวกกำหนดเกณฑ์เว้น 30-50% วันที่ 4-7 เพิ่มช่องสงบเช้า 20 นาที นั่งนิ่ง หายใจ สังเกตความอยากแบบไม่ตาม วันที่ 8-10 วันหนึ่งงดสื่อ 6-8 ชั่วโมง ให้ร่างกายและใจคุ้นกับอุณหภูมิความสงบ วันที่ 11-14 ภาวนาเช้าเย็น 20 นาที บวกเดินจงกรม 10 นาที บวกเขียนบันทึกความอิสระที่รับรู้วันนี้วันละ 3 บรรทัด ประโยคสั้นๆเตือนใจ การเว้นว่างไม่ได้พรากเราจากชีวิต แต่พรากเราจากเครื่องพันธนาการของชีวิต 3. อริยสัจ 4 เท่ากับ อิสรภาพจากความทุกข์โดยสิ้นเชิง แก่นความหมาย อริยสัจ 4 คือแผนที่เสรีภาพสมบูรณ์ของจิต ทุกข์ คือภาวะคับแคบกดดันในใจ ทั้งหยาบและละเอียดสมุทัย คือเชื้อเพลิงของทุกข์คือตัณหาอุปทาน อยากให้เป็นไม่เป็น อยากมีไม่มี บวกยึดว่าเป็นของเรา นิโรธ คือความดับทุกข์อันเป็นไปได้จริง และเข้าถึงได้ มรรคคือเส้นทางดับทุกข์ ศีลสมาธิปัญญา ทำไมอริยสัจ 4คืออิสรภาพสุดท้าย เพราะชี้ตรงต้นเพลง ไม่ไล่ดับควัน เหตุภายนอก แต่ดับไฟตัณหา อุปทาน เมื่อเชื้อเพลิงหมด ไฟทุกข์ก็ดับ แม้โลกอย่างเดิม เพราะให้เสรีภาพจากภายใน ไม่ต้องรอให้โลกยุติธรรม คนดี อากาศดี งานดี จึงจะสุข แต่สุขเพราะไม่ถูกบังคับจากความอยาก เพราะเป็นกฎธรรมชาติ ไม่ใช่ศรัทธาเพียว ผู้ปฏิบัติยืนยันได้จากประสบการณ์ตรง เมื่อละเหตุ ผลย่อมดับ เป็นวิทยาศาสตร์ของจิต ทำไมทำลายนักโทษสูงสุด คืออัตตา เห็นกายใจเป็นกระบวนธรรม ไม่ยึดว่าเราจึงไม่มีเราผู้ทุกข์อยู่ให้ทุกรัฐ มรรคคือโครงสร้างเสรีภาพที่ปฏิบัติได้ ศีล อิสระเชิงวินัย จัดระเบียบกายวาจาให้ไม่ผลิตเหตุแห่งฟุ้งซ่าน โลกภายในสงบลงอย่างเป็นระบบ สมาธิ อิสระเชิงพลังใจ จิตตั้งมั่น เกิดปิติสุขละเอียด รู้สึกถึงฐานที่พึ่งภายใน ไม่ต้องยืมสุขจากกาม ปัญญา อิสระเชิงความจริง เห็นไตรลักษณ์ อนิจจัง ทุกขัง อนัตตาในกายใจซ้ำๆ จนความเชื่อผิดสลายไปเอง ประสบการณ์นิโรธ เชิงปฏิบัติ นิโรธไม่ใช่ภาพฝันไกลลิบ แต่คือช่องตรวจสอบในชีวิตประจำวัน เช่น ขณะเกิดโทสะแรง เราวางใจอยู่กับลมหายใจ เห็นโทสะเป็นก้อนพลังงานเกิด อยู่ดับโดยไม่เติมเชื้อ ความคับแน่นค่อยๆคลาย นั่นคือนิโรธชั่วคราว เมื่อภาวนาเนืองๆ เชื้อเพลิงทางความเห็นผิดลดลง นิโรธยาวขึ้นลึกขึ้น จนเข้าถึงความเย็นของจิตที่ไม่ต้องต่อสู้กับโลกอีกต่อไป แบบฝึกอริยสัจในหนึ่งเหตุการณ์จริง ตั้งสติกำหนดทุกข์ตรงหน้า เช่น โดนตำหนิแล้วแน่นหน้าอก ชี้นิ้วไปที่ตัณหาตัวจริง
อยากให้เขายอมรับ อยากให้ภาพลับเราไม่ถูกแตะ ทดลองดับเหตุ ยอมรับความจริงณขณะนี้ ปล่อยมือจากต้อง และอยู่กับความรู้สึกแบบเปิดพื้นที่ให้มันพัก เดินมรรคกลับมาที่กาย ลมหายใจหรือสัมผัส พูดทำบนฐานเมตตา ไม่เติมไฟ แล้วทบทวนเชิงปัญญาภายหลัง อิสรภาพที่พิสูจน์ได้ อิสรภาพจากการถูกสิ่งภายนอกกำหนดอารมณ์ เหตุการณ์เดิมๆไม่สามารถบังคับให้เราทุกข์อัตโนมัติอีกต่อไป อิสรภาพจากประวัติศาสตร์ส่วนตัว เรื่องเก่าไม่ถูกเห็นตามจริง กลายเป็นข้อมูลไม่ใช่กรงขัง อิสรภาพจากความจำเป็นต้องเป็นใคร อัตตาเบาบาง ความเป็นธรรมชาติผุดขึ้น จิตเบาและโปร่ง ประโยคสั้นเตือนใจ การรู้แจ้งไม่ใช่การหนีจากความจริง แต่คือการมองจนเห็นความจริงอย่างเป็นอิสระจากมัน สรุปลำดับอิสรภาพ 3 บันไดสุดท้าย อาทีนวะของกาม เห็นโทษของการเสพ จิตหลุดจากการถูกสิ่งเร้านำ เนกขัมมะ ยอมวางแบบแผนเดิม สร้างพื้นที่ว่างให้สุขชั้นลึกงอกงาม อริยสัจ 4 ลงมือดับเหตุแห่งทุกอย่างเป็นระบบ จนเข้าถึงความเย็นของนิโรธ จากเสพแล้วสุข เท่ากับ วางแล้วเบา เท่ากับ เห็นแล้วพ้น นี่คือวิถีของอิสรภาพแท้ ซึ่งไม่ขึ้นกับกาลเวลา สถานที่และผู้คน แต่ตั้งอยู่บนความเข้าใจเหตุปัจจัยของจิตเราเอง เป็นอย่างไรกันบ้างครับวันนี้ รับฟังข้อมูลที่ผมนำเสนอ จิตเป็นอิสรภาพมากขึ้น หรือจิตท่านหนักว่าเดิมครับ ลองกลับใช้กันดูนะครับ เราเกิดเป็นมนุษย์ทั้งทีนั้น พระพุทธองค์ตรัสว่า ทันโตเสโถ มนุษย์เสสุ ในหมู่มนุษย์นั้นฝึกได้ ใครฝึกได้ ผู้นั้นคือผู้ประเสริฐครับสำหรับวันนี้แนวคิดใดถ้อยคำใดกล่าวผิดพลาดไป ผมปอยุทธและช่อง The Kaow Channel ต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ หากท่านชอบช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง และคอมเมนต์มาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับ สวัสดีครับ